สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้แตกประเด็นนำเสนอภัยใกล้ตัวที่มักจะเกิดจากการปล่อยปละละเลยหรือว่าชะล่าใจของผู้ใหญ่นะครับนั่นก็คือกรณีเด็กจมน้ำหรือว่าตกน้ำเสียชีวิตครับถูกระบุนะครับว่าเป็นสาเหตุอันดับต้นๆครับที่ทำให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเสียชีวิตนะครับเราลองมาดูภาพรวมข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกครับพบว่าในแต่ละปีมีเด็กทั่วโลกเลยนะครับที่เกิดการจมน้ำหรือว่าตกน้ำเสียชีวิตมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบห้า ราย เฉลี่ยต่อวันก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบสอง คนครับถ้าเราเจาะมาดูเฉพาะภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับพบว่ามีเด็กจมน้ำเสียชีวิตต่อปีคือ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คน เฉลี่ยต่อวันก็คือ เก้าสิบ รายครับเจาะมาดูเฉพาะในประเทศไทยเลยนะครับตามข้อมูลครับพบว่าในแต่ละปีมีเด็กของประเทศไทยเนี่ยนะฮะจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย รายหรือคิดเป็นเฉลี่ยวันละ สี่ คนครับถ้าเราดูสถิติตามปีเลยนะครับไล่ไปปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตลอดทั้งปีมีเด็กจมน้ำเสียชีวิต หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด รายครับข้อมูลล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เฉพาะเดือนมกราคมจนถึงมิถุนายนมีเด็กจมน้ำเสียชีวิตไปแล้ว สี่ร้อยสามสิบสาม รายนะครับเราลองแยกให้คุณผู้ชมได้เห็นตามเดือนเลยนะครับของปีล่าสุดก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับจะพบว่าจำนวนเด็กที่จมน้ำเสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามฤดูกาลเลยนะฮะถ้าหากว่าเป็นช่วงมีนาเมษาอากาศร้อนครับก็มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตหลักร้อยก็คือ หนึ่งร้อยสาม กับ หนึ่งร้อยสิบห้า คนประกอบกับว่าเป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะครับเด็กๆก็มักจะวิ่งเล่นซุกซนจนเกิดการจมน้ำแล้วก็ตกน้ำเสียชีวิตตามข้อมูลนะครับพบว่าเด็กที่จมน้ำมากกว่า สอง เท่าตัวครับเป็นเด็กผู้ชายนะครับและส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่อายุ เก้า ขวบครับและมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเด็กที่ไปจมน้ำหรือว่าตกน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติครับห้วยหนองคลองบึงและตามสถิตินะครับยังพบว่าเด็กที่เกิดกรณีการจมน้ำหรือว่าตกน้ำเสียชีวิตมากที่สุดก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับรองลงมาก็คือภาคกลางภาคใต้และก็ภาคเหนือนะครับเราลองมาดูสาเหตุของการจมน้ำดูแยกตามอายุเลยนะครับจะพบว่าเด็กที่อายุมากกว่า ห้า ขวบนะครับส่วนใหญ่เนี่ย ไปเล่นน้ำตามลำพังครับผู้ใหญ่ปล่อยปละละเลยก็เลยเกิดการจมน้ำเสียชีวิตได้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบลงมาอันนี้จะเป็นกรณีที่เด็กพลัดตกน้ำนะครับเช่นออกไปเดินเล่นไปวิ่งเล่นแล้วก็พลัดตกลงไปในน้ำไม่มีใครเห็นก็เป็นส่วนหนึ่งของการปล่อยปละละเลยของผู้ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับเวลาที่มีเกิดเหตุการณ์เด็กจมน้ำเสียชีวิตมักจะไม่ใช่หนึ่งคนมักจะเป็นการเสียชีวิตแบบหมู่หรือว่ามากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปนะครับสาเหตุก็เพราะว่าเวลาที่เด็กตกน้ำพอเพื่อนเห็นก็ไม่รู้วิธีที่จะช่วยเหลือก็กระโดดตามลงไปไปช่วยกันเป็นกลุ่มเป็นคณะส่วนใหญ่เสียชีวิตทั้งหมดนะครับและนอกจากนี้ครับยังพบว่าตามข้อมูลนะครับถ้าหากว่าเด็กว่ายน้ำเป็นจะสามารถป้องกันตัวเองนะครับหรือว่าช่วยเหลือตัวเองให้รอดจากการจมน้ำได้มากกว่าเด็กอื่นๆทั่วไป ถึง สี่ เท่าตัวด้วยกันครับ นี่เป็นข้อมูลที่ทีมงานแตกประเด็นของเรารวบรวมกันมานะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าดูตามช่วงอายุนะครับ จะพบว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่า สิบสาม ล้านคน แต่ที่น่าตกใจคือใน สิบสาม ล้านคนนี้มีถึง สิบเอ็ด ล้านคนว่ายน้ำไม่เป็นครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยละ แปดสิบสี่ นะครับ และส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเด็กอายุก็คือ ห้าถึงเก้า ขวบนั่นเองครับ วันนี้แตกประเด็นจะพาไปที่โรงเรียนเพลินพัฒนานะครับ ที่นี่ใช้หลักสูตร Survival Swimming ครับ หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด มาสอนให้กับเด็กประถมและก็มัธยมนะครับ เพื่อให้เด็กเวลาเกิดเหตุการณ์จมน้ำหรือว่าตกน้ำมีสติ สามารถช่วยเหลือตัวเอง รวมไปถึงสามารถช่วยเหลือเพื่อนของพวกเขาได้นะครับ หลักสูตรนี้มีวิธีการเรียนการสอนอย่างไร ติดตามจากคุณประพิมพันธ์บำรุงศิลป์ครับ
นี่เป็นการจำลองสถานการณ์การช่วยเหลือชีวิต หากเกิดเหตุการณ์มีคนจมน้ำ โดยจะเน้นหลักให้คนช่วยเหลือปลอดภัย โดยการใช้อุปกรณ์ในการช่วยเหลือ โดยที่ผู้ช่วยเหลือไม่ต้องลงไปในน้ำ หากผู้ประสบเหตุจมน้ำอยู่ห่างจากขอบสระประมาณหนึ่งเมตร วิธีที่ใช้คือ ผู้ช่วยเหลือจะค่อยๆย่อเข่าลง ก่อนจะใช้โฟมยื่นให้จับ หากห่างจากขอบสระประมาณสองเมตร ก็จะใช้ท่อ พี วี ซี หรือว่าไม้ยาวๆในการช่วยเหลือ หรือถ้าห่างออกไปมากถึงครึ่งสระก็จะใช้วิธีการโยนขวดพลาสติก ที่ภายในใส่น้ำเล็กน้อย เพื่อให้วิธีของการโยนชัดเจน และผู้ประสบเหตุก็จะสามารถลอยน้ำได้ ด้วยขวดพลาสติกเพียงขวดเดียว
น้ำเด็กต้องอาสามารถเอาชีวิตรอดทางน้ำได้เองนะคะแล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้อื่นเบื้องต้นได้ นะคะ ที่สำคัญทักษะในกระบวนการเด็กๆจะสามารถว่ายน้ำเป็นด้วย ตัวครูเองจะมีบทบาทเข้าไปจับตัวเขาให้เขามั่นใจก่อน เราจะเริ่มต้นไม่ใช่การเตะขาแต่เริ่มเข้าสู่กระบวนการให้เขาสร้างความไว้ใจกับน้ำเด็กก็จะสามารถค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วก็สามารถลอยตัวได้เบื้องต้น
ขวดพลาสติกเพียงใบเดียวจะสามารถช่วยชีวิตตนเองไว้ได้ หากคนที่จมน้ำมีทักษะในการลอยตัว การเรียนการสอนในหลักสูตร Survival Swimming นะคะ คือผู้เรียนจะไม่ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ อย่างวันนี้นะคะ ผู้เรียนค่ะจะใส่ชุดลูกเสือเหล่าสมุทรนะคะ เพื่อเป็นการจำลองสถานการณ์จริง หากเกิดเหตุอุบัติเหตุทางน้ำค่ะ การเรียนจะมีการจำลองการเกิดสถานการณ์จริงให้มากที่สุด อย่างการสวมใส่เสื้อผ้าที่ใช้ในชีวิตจริง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียนหากเกิดเหตุ
ในการช่วยเหลือทักษะการลอยตัวการพยุงตัวเองเพื่อเอาตัวรอดในยามที่ เรามีปัญหาหรือว่า สภาวะที่เราอยู่ในน้ำโดยที่ยังมีมีเหตุคับขัน แล้วก็ได้ความสนุกเลยครับ
นี่เป็นท่าปลาดาวคว่ำและปลาดาวหงาย จะเป็นการฝึกการลอยตัวโดยไม่ใช้อุปกรณ์ โดยจะใช้การปล่อยตัวไปตามกระแสน้ำ เพื่อรอให้คนมาช่วยเหลือ และจะสามารถเอาตัวรอดจากการจมน้ำได้ ขณะที่การสอน Survival Swimming ในนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จะเน้นการช่วยเหลือตัวเองโดยการลอยตัวเพื่อเอาชีวิตรอด โดยจะจำลองสถานการณ์ว่าสระว่ายน้ำนี้เป็นทะเล หากผู้เรียนจมน้ำจะทำอย่างไรที่จะสามารถลอยตัวเพื่อให้อยู่ในน้ำและรอให้คนมาช่วยเหลือได้นานที่สุด อย่างที่เห็นผู้เรียนจะโยนขวดพลาสติกลงไปในสระว่ายน้ำก่อนที่ผู้เรียนจะพยายามคว้าเพื่อนำมาลอยตัวได้อย่างถูกวิธี
ใช้วิธีลอยตัวครับ
อืม ลอยยังไง
ลอยประดัง หงาย
ค่ะ
แล้วเราอย่าไปว่ายต้านกระแสน้ำจะเหนื่อย
ค่ะ
เอาไว้เก็บแรง
ขณะที่ผู้ปกครองมั่นใจว่าหลักสูตร Survival Swimming นี้จะสามารถป้องกันการเกิดเหตุจมน้ำได้
ดูแลตัวเองได้เวลาที่เล่นน้ำแล้วก็ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอย่างเงี้ยค่ะจากการที่เขาได้เรียน Survival Swimming มาเนี่ยเขาก็ได้ฝึกปฏิบัติ พอถึงเวลาที่เขาจะต้องไปเจอเหตุการณ์จริงๆ เกิดเขาตกน้ำลงไป เขาก็น่าที่จะมีทักษะที่จะดูแลตัวเอง ในตอนที่อยู่ในน้ำได้
ด้านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนเพลินพัฒนาบอกกับทีมข่าวแตกประเด็นว่าหลักสูตรนี้นอกจากจะเป็นการช่วยลดอุบัติเหตุการจมน้ำในเด็กแล้วยังเป็นการฝึกให้เด็กมีสติและฝึกการตัดสินใจ ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยเหลือตัวเองแต่ยังช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย
เพราะว่าการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดเนี่ยหัวใจคือเอาให้ชีวิตรอดนะแต่ว่าการว่ายน้ำในท่ามามาตรฐานหรือว่าว่ายเพื่อแข่งขันเนี่ยเป็นการว่ายเพื่อให้ได้ความเร็วนะครับ ดังนั้น การใช้ร่างกายจะเป็นคนละแบบร่างกายของ Survival Swimming จะจะออกไปทางที่ทำทำเป็นธรรมชาติแล้วก็ทำให้อยู่ในน้ำได้นาน
การฝึกด้วยวิธีนี้จะเน้นการคิดและการประเมินสถานการณ์ในการช่วยเหลือด้วยวิธีต่างๆเพื่อให้ทั้งผู้ช่วยเหลือและผู้ประสบเหตุปลอดภัยมากที่สุดกฤษยูโซะถ่ายภาพประพิมพันธ์บำรุงศิลป์รายงาน
โรงเรียนเพลินพัฒนาก็เป็นโรงเรียนเอกชนนะครับจริงๆแล้วในต่างประเทศหลายประเทศเลยครับถูกระบุเลยนะครับว่าวิชาเหล่านี้กลายเป็นวิชาบังคับที่เด็กๆทุกคนจำเป็นที่จะต้องเรียนเพื่อเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตัวเองนะครับให้ปลอดภัยเวลาที่เกิดเหตุการณ์จมน้ำแบบนี้เราลองมาดูภาครัฐของประเทศไทยกันบ้างนะครับว่าจะมีวิธีการการแก้ปัญหาเด็กตกน้ำหรือว่าจมน้ำเสียชีวิตอย่างไรโดยอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขก็จะมาชี้แนวทางทางออกของเรื่องนี้ครับ
จะรณรงค์ให้ท้องถิ่นโรงเรียนครูได้หาที่ให้เด็กเล่นน้ำมีการ์ดดูแลแล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตแล้วก็ที่สำคัญคือฝึกเด็กให้ลอยตัวในน้ำได้ผู้ปกครองต้องอย่าให้ปล่อยเด็กที่ต่ำกว่าห้าปีอยู่ใกล้น้ำที่จะเสี่ยงให้จมน้ำตายสี่นาทีลูกเราตายได้นะครับแค่อ่างน้ำที่เราซักผ้าไว้ทิ้งไว้เนี่ยนะไม่เททิ้งเนี่ยเด็กทิ่มไปจมน้ำตายมีโอ่งในบ้านปิดฝาให้หมด เดินดูทั่วบ้านตรงไหนที่มีแหล่งน้ำ ต้องอย่าให้มีโอกาสแม้กระเสี้ยววินาทีให้ลูกเราไปตกตรงนั้นได้
คุณผู้ชมครับตามข้อมูลน่าตกใจนะครับประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจผิดครับเวลาเด็กจมน้ำเข้าไปปฐมพยาบาลมักจะเอาเด็กพาดบ่ากระแทกกระแทกกระแทกให้เด็กสำลักน้ำออกมาส่วนหนึ่งพยายามกดท้องเด็กให้น้ำออกจากปากเด็กเป็นวิธีที่ผิดนะครับจะทำให้เด็กนั้นสำลักนะครับและอาจจะเกิดการอาเจียนและเสียชีวิตได้ครับวิธีอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้คือการจัดสภาวะแวดล้อมให้เหมาะสมนะครับถ้าหากว่าชุมชนมีแหล่งน้ำที่เสี่ยงควรจะมีป้ายติดเตือนรวมไปถึงมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือเด็กๆไว้ในบริเวณที่มีภาวะเสี่ยงอาจเกิดการจมน้ำได้นะครับทั้งหมดก็คือแตกประเด็นสวัสดีครับ